สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมพาทุกคนมาฟิวเจอร์นะครับรังสิตเราจะเดินดูบรรยากาศตรงบริเวณนี้นะครับ เจอกันใหม่ ในคลิปนี้นะครับ แหมเริ่มต้นคลิปเราจะปิดคลิปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ปิด เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ โอ้โห สวยงาม อลังการ ตรงนี้เป็นทางเข้าฟิลนะทุกคน ทางเข้าห้างนะครับ ก็อลังการอยู่ ชอบมากเลยนะเทศกาล เดี๋ยว พาเข้าไปเดินเล่นในฟิลก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับพาทุกคนมาเดินเล่นตรงฟิวเจอร์นะ ตอนนี้เราอยู่ฟิวเจอร์นะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ก็เป็นฟิลบรรยากาศล่าสุดนะครับ ธีมปีใหม่ โอ้ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะ โอ้ ของปีใหม่ก็เยอะนะเนี่ยดูดิ เนี่ยร้านนี้ขายดีมากเลยนะ มีร้านสลัดนะครับเพื่อนๆร้านสลัด ขนมปังยี่ห้อเนี้ย เยอะนะ เยอะอยู่ แต่ดูแล้วน่าจะ หวานนะ คนเยอะมากนะครับโอ้ ส่วนมากจะเป็นร้านขนมเยอะนะ โอ้โฮร้านเปิดใหม่เยอะจริงๆอะ อืม ร้านเปิดใหม่เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ ร้านเค้กนะทุกคน ร้านหนังสือก็มีดู ร้านหนังสือยังมีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้างล่างก่อนนะครับ แล้วเราจะขึ้นข้างบน ชมบรรยากาศเรื่อยๆนะ โอ้ นี่เดี๋ยวจะพามาดูโซนเซลล์ เซลล์อยู่ตรงนี้นะครับผม ใครจะมา โอ้ เซลล์เยอะมาก แต่เราไม่เข้า เดี๋ยวพาดูข้างนอกนะครับ โอ้ กระเป๋าเยอะ ลด 50% ด้วย ลด 50% นะทุกคนลองมาดู สาขานี้วัตสันนะครับ วัตสันอยู่นานเหมือนกันนะสาขาเนี้ย วัตสันในห้างนะก็อยู่นานทุกสาขา เดี๋ยวเราจะพาเดินไปตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชั้นบนต่อ โอ้ คนเยอะมากเลยนะ ฟิลเป็นห้างเดียวจริงๆที่อยู่ชานเมืองแล้ว อยู่รอดมาถึงทุกวันนี้นะ โอ้ 1 แถม 1ใครชอบเสื้อผ้าที่เขาลดราคานะก็ลองมาดู จัดเต็มนะครับ มีหมดเลยนะครับ รองเท้าเสื้อผ้านะครับ ที่เขาจัดราคาลด 50% น่ะ ครึ่งของราคาป้ายอ่ะทุกคน ลาคอสก็มีลดนะ ดู 50% เลย โอ้ย ลาคอสก็ลดราคา 50% น่ะ ดู ราคาป้าย มา เดี๋ยวพาดูโซนนี้ต่อนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนพวกของใช้ของกินทั่วๆไป
มีบริการเสริม รับไว้เจ้าหญิง จำหน่ายเย็นตาโฟนโชค ขอเชิญท่านผู้สนใจเลือกซื้อสินค้าและใช้บริการได้
เฮ้ย อันนี้เขาขายทำไมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่มุกใช่ไหม
บานาน่าช็อปรับเจาะหูฟรี มียาชา หลังเจาะมีโลชั่นกันอักเสบใส่ฟรี มีบริการเสริม รับไว้เจ้าหญิง จำหน่ายเย็นตาโฟนรับโชค ขอเชิญท่านผู้สนใจเลือกซื้อสินค้าและใช้บริการ
ร้านหมอนก็มีนะครับ ร้านหมอน
ที่บานาน่าช็อป ซอยเพชรบำรุงชั้น ฝั่งเว็บอาคารฟิวเจอร์พาร์คค่ะ
ตรงนี้เป็น ธัญพืชอบกรอบ ธัญพืชอบกรอบนะครับ ใครชอบธัญพืชก็อยู่โซนเนี้ย ลองมาดูได้นะ ขนมหวานอย่างเงี้ย อร่อยมากเลยนะ สามกล่อง กล่องละ40 บาท 3 กล่อง100 3 กล่อง100นะทุกคน ลองมาดูได้นะ โอ้ย เขาเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะ เราขึ้นข้างบนก่อนนะครับ โซนฟิลเดี๋ยวเราจะพาดูทุกชั้นเลย โอเคไปเจอกันชั้นบนครับ ตรงนี้เป็นชั้น2แล้วนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อน ถ้าเราเดินตรงไปทางนี้ฝั่งสเปลนะทุกคน แต่เราจะเดินฝั่งฟิวเจอร์ก่อน ฟิวเจอร์จะอยู่โซนฝั่งนี้ มาดูด้านบนว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ดูจากข้างล่างแล้วนะ เปลี่ยนเยอะเหมือนกัน แบบ ร้านที่เราไม่เคยเห็นน่ะ เขาก็มาเปิดนะครับ เปิดเยอะอยู่ ฟิลเป็นห้างเดียวที่อยู่ชานเมืองแล้วคึกคักมากเลยนะ คึกคักมาก คนเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะช่วงไหนอะ ไตรมาสไหนเขาก็มีคนตลอดเลย ร้านที่เขามาใหม่ก็เยอะนะ ปลายปีละเซลล์เยอะจังนะ ใครที่ชอบราคาเซลล์นะ ลองมาดูได้นะ เยอะมาก โอ้เครื่องสำอางเซลล์หมดเลย อันนี้อะไรวะ โอ้วาโก้ เฮ้ยเขาลดราคาหมดเลย ดังกินโดนัท เฮ้ย ร้านโดนัทอยู่ข้างบนด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราพาเดินฝั่งฟิลอย่างเดียวแล้วกันนะครับ สเปลเราไม่ไป สเปลจะอยู่ฝั่งทางนู้นน่ะ ขวามือเมื่อกี้นี้นะครับ บรรยากาศคือดีมาก เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างทีหลัง โอ้ H&M H&M Max เขาอยู่ใกล้ๆกันเลยนะหนูนะ นี่ไง ทางเข้าสเปลอยู่ตรงนี้ก็ไปได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟิลก่อน เดินตรงไปก็ไปโซนสเปลได้นะเพื่อนๆ แต่เราจะมาโซนนี้นะ เราจะเลี้ยวมาโซนนี้ก่อน ตรงนี้เป็นช็อปสตูดิโอเซเว่นนะครับ สตูดิโอเซเว่นนะครับ เขาก็ขายพวกไอทีนั่นแหละ ก็ลองมาดูได้ ชั้นบนก็มี ชั้นบนชั้นสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นโซนมือถือ โซนเสื้อผ้า ตรงนี้เป็นโซนโทรศัพท์นะเพื่อนๆ โซนไอทีจะอยู่ช่วงบริเวณนี้ ไม่ไปนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ดูคร่าวๆ ดูบรรยากาศคร่าวๆนะ อยู่ประมาณนี้ ใครจะดูพวกโน้ตบุ๊กมือถือโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ยนะ ก็อยู่โซนนี้ กล้องเกิ้งนะ อยู่โซนนี้หมดเลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสุดท้ายอยู่ข้างบน ชั้นสุดท้ายจะอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน นี่สเปล เดี๋ยวตอนกลับเราจะออกทางสเปล เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสุดท้ายก่อน ตรงนี้เป็นโซนอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าโซนอะไร ถ่ายเองงงเองนะ เป็นโซนเครื่องเล่นนะครับ เป็นโซนเครื่องเล่นอยู่บริเวณนี้ โซนเครื่องเล่นนะครับ ก็มาเล่นได้นะทุกคน อยู่บริเวณนี้นะ ส่วนมาก ตรงนี้จะเป็นพวกร้านโทรศัพท์อะไรพวกนี้ ร้านเสื้อผ้าแบรนด์อะไรพวกนี้นะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ หอมขนมมาก หอมขนมมาก ร้านนี้เขาลด 40% นะ ส่วนมากเขาลดเยอะอะ ลดสต็อกไง <laughs> นะครับ จะสิ้นปีแล้วนะ ต้อนรับปีใหม่ นะครับ เราก็จะเห็นป้ายลดราคาเซลล์เห็นไหมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะมาซื้อเพื่อนๆก็ลอง มาดูได้นะครับ หมดแล้วนะครับ ชั้นนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปโซนสเปลเลยแล้วกัน เดินไปโซนสเปลข้างล่างนะครับ โซนสเปลจะอยู่เชื่อมกันตรงนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นร้าน gift shop มันไม่ได้เรียกว่า gift shop หรอก มันเรียกว่าร้าน จิปาถะนะฮะ ร้านจิปาถะ ร้านทั่วๆไปประมาณนี้ เห็นไหม จริงๆอ่ะ เรามาเดินฟิลอ่ะ เราชอบบรรยากาศมัน บรรยากาศฟิลมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะ นี่ เราจะผ่านโซนสเปลแล้วนะครับ เข้าโซนสเปลแล้ว เครื่องเล่นเยอะมากเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นโซนนั่งพักผ่อนนะครับ โซนนั่งเล่นนะครับ โซนนั่งเล่น ตรงนี้เป็นเวที เวทีอะไรไม่รู้ อ้าว หาบันไดลงไม่เจอ อ๋อ เจอแล้วนะครับ บันไดลง ตรงนี้ มีประมาณนี้นะครับ ลงไปโซนล่างดีกว่า สเปลไม่ค่อยมีอะไรนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นมากกว่า เนี่ยเห็นไหม เราจะเดินกลับเข้ามาโซนฟิวเจอร์พาร์คเหมือนเดิมแล้วนะครับ สเปลจะมีแค่หน่อยเดียวฝั่งที่เราไปดูเมื่อกี้เนี้ยแล้วสเปลมันเหมือนเป็น ศูนย์รวมของร้าน นั่งเล่นนะครับ เป็นร้านบาร์อะไรพวกเนี้ยมากกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเรามาโซนฟิลจะมีหลากหลายกว่า นะครับ มีช็อปมีอะไรหลากหลายกว่า เมื่อกี้เรามาทางนู้นนะ เมื่อกี้เรามาฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้ iStudio 7 นะครับ เมื่อกี้เราก็มาตรงนี้ละ ตรงนี้เป็นสเปลนะครับเพื่อนๆ ฝั่งสเปลก็จะมีพวกบูธพวกช็อปเยอะนะครับ เนี่ยยาวไปนู่นเลยนะครับช็อปเสื้อผ้า เนี่ยเดี๋ยวถ้าลงไปชั้นล่างเราก็จะออกประตูแล้ว เดี๋ยวเราจะออกประตูนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่ออกประตูล่าง นี่เดี๋ยวพาไปดูต้นคริสต์มาส เดือนนี้เป็นเดือนแห่ง การจัดกิจกรรมปีใหม่สิ้นปีต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคริสต์มาสต้นคริสต์มาสทุกที่เลยนะครับตอนนี้เรามา เดี๋ยวเราจะลงบันไดนี้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาเก็บบรรยากาศของ ต้นคริสต์มาส ทั่วกรุงเทพนะครับ ประมาณนี้ อ้าว อ๋อ งงเลยฮะ มาเดินบ่อยแต่ว่าก็ยังจำทางไม่ค่อยได้นะครับ ตรงไปคือฟิลเห็นไหมโซนฟิวเจอร์ ถ้าเราเลี้ยวขวาปุ๊บ ออกเลย ไม่รู้ว่าเปิดไหมนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูต้นคริสต์มาสเราจะกลับแล้ว ตรงนี้เป็นบริเวณจัดกิจกรรมลานของ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับลานกิจกรรม นี่ประตูเข้าประตูออก เยอะมากนะ ตอนนี้ไปที่ไหนก็มีแต่ ต้นคริสต์มาสเต็มไปหมดเลย นะ นี่ลานกิจกรรมเขาอยู่ตรงนี้ สวยมาก สงสัยเราจะต้องได้เซลฟี่รูปแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยเซลฟี่นะ ถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆก่อน ตรงนี้มันเป็นโซนสเปลนะ โซนด้านหน้านะ โซนสเปล มีชิงช้าสวรรค์ด้วย ชิงช้าสวรรค์แต่ขึ้นไม่ได้ นี่คือต้นคริสต์มาส ว้าว สูงสุด ในฟิวเจอร์สเปล ต้นคริสต์มาสนะครับ โอ้อลังการ ต้นใหญ่อยู่นะ โอ้ยมันมีที่นั่งด้วย เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านนะครับ โอ้ สวยงาม ตรงนี้เป็นโซนสเปลนะ เห็นไหม ข้างบนอะไล่ลงมาสเปลหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งพักผ่อนได้ด้วยนะ เขาจัดดีนะ เมื่อก่อนไม่มีนะตรงเนี้ย เขาเพิ่งมี แต่คนไม่ค่อยรู้มั้งตรงเนี้ย คนไม่ค่อยรู้หรอก เอาจริงๆคนไม่รู้ เนี่ยอยู่ติดถนนเลยเนี่ย อยู่ติดถนน เส้นนี้เลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็คือ เส้นที่จะเข้าไป นครนายกนะ เนี่ยถ้าเราไปทางซ้ายมือนะ ซ้ายมือผมนะครับ ก็ไปนครนายกได้ ออกเส้นเนี้ยนะครับปทุมรังสิต ปทุมรังสิตนครนายกนะครับเนี่ยไปได้นะครับเส้นนี้ โอ้อลังการจริงๆนะครับสวยมาก ตรงนี้ก็เป็นลานน้ำพุนะครับลานน้ำพุของห้างสเปล เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเรามีเวลาเราจะพาเพื่อนๆไป วันแบงคอกบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตรงนั้นบ้างว่าเป็นยังไง โอ้ สวยไหม ตรงนี้เป็นบริเวณน้ำพุนะครับ เนี่ยมันอยู่ติดตรงถนนเลย ตรงนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปขึ้นรถนะครับทุกคน ตรงนี้ทางประตู G8 เข้าสเปลได้นะ นี่ โอ้ เราเป็นคนชอบบรรยากาศเนี้ย ที่มันสวยอะเอาจริงเลยมัน ฟีลสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเมล์ตรงข้างหน้า นะครับเดี๋ยวนั่งรถเมล์ไปลงตรงแยกคปอ.หมดแล้วนะครับคนไปแล้วนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆการแชร์ด้วย นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจอย่างดีเลย นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วย ปิดคลิปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากนะครับทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ใครอยากให้ผมไปเที่ยวที่ไหนไปเดินที่ไหนอยากจะเห็นบรรยากาศที่ไหนอัปเดตล่าสุดนะครับก็ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเราจะไปให้นะครับ เราจะไปเดินให้นะ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ก็เป็นประตู G10 นะที่จะเข้าห้างนะครับเข้าด้านในนะครับก็ ลงไปได้นะ มันเดินเชื่อมต่อถึงกันหมดนะข้างในข้างนอกอ่ะ สวยงามอลังการ ชอบมากเลยนะไอ้ไฟแบบเนี้ย คือสวยอะเอาจริง นะครับ ไฟสวยมาก อลังมากเลยอะ